อ่าฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับโอ้โหวันนี้เป็นวันที่ผมตื่นสายมากๆเพราะว่าผมคิดว่าวันนี้ผมจะพักผ่อนนะครับแต่ก็เอ่ออดทำคลิปไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่ามันก็ว่างไงวันนี้ผมก็เลยทำคลิปง่ายๆแต่ก็มีคนขอมาเยอะละกันแล้ววันนี้นะครับทุกคนก็เป็นวันเกิดของผมด้วยนะครับถ้าหากใครที่อยากอวยพรให้ผมนะครับจริงๆแล้วผมแบบก็แอบสะกิดใจอยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี ผมเนี่ยได้รับรู้แล้วก็จะได้บอกด้วยแล้วก็จะได้อวยพรผมด้วยนะครับอ่ากราบขอบพระคุณเนี่ยสำหรับใครที่อาจจะอวยพรให้กับผมนะครับขอบคุณมากๆนะครับ <laughs> แล้วก็หัวข้อสำหรับเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นหัวข้อถึงเรื่องการใช้ปืนของผมเนี่ยต้องแต่งยังไงปืนที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยมันแต่งยังไงและวิธีไม่ต้องวิธีเล่นหรอกวิธีเล่นนี่เคยทำไปแล้วแต่ว่าเรื่องของแต่งอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาบอกวันนี้แล้วก็เรื่องของการตั้งค่าความไวนะครับวันนี้ก็เป็นวันเกิดผมนะครับก็เป็นวันดีผมก็เลยอยากจะป้อนข้อมูลแบบดีๆให้กับทุกคนบ้างนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือมันจะแย่ลงเนี่ยเอาละครับก็สำหรับอย่างแรกนะทุกคนก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากสับกดตับรับกิตตับประเอิมเอาเรื่องเป็นอะไรวะเนี่ย ก็ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กับผมด้วยนะครับแล้วใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งนะครับอย่าลืมกดด้วยเพื่อรับแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอของผมนะสำหรับอย่างแรกนะครับมีหลายคนถามว่าผมเนี่ยเล่นเกมกี่นิ้วนะครับผมเล่นสามนิ้วนะครับแต่จังหวะที่ผมเล่น sniper หรือว่าเล่นปืนที่อยากจะซูมรอหรือว่าซูมดักนะครับผมก็จะใช้สี่นิ้วนะครับโอเคอย่างแรกเลยเราไปดูการตั้งค่าปุ่มของเรากันเลยดีกว่านะครับด้วยการตั้งค่าปุ่มนะครับผมก็จะแต่งประมาณนี้เลยนะครับคือตอนนี้เนี่ยผมมาเล่นใน iPhone สิบเอ็ด นะครับโดยปกติผมจะเล่นเป็น iPhone เจ็ด Plus ใช่ไหมหลายคนก็จะชินหน้าต่างการเล่นแบบเจ็ด Plus นะครับแต่ตอนนี้ผมก็ชาร์จแบตอยู่ไง <laughs> ผมก็เลยจริงๆอ่ะมันเล่นเหมือนกันเลยการปรับแต่งปืนของผมอ่ะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะครับโดยการแต่งอ่ะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บเจ้านี่ก่อนผมจะเอาไอ้ตัวเนี้ยอยู่ตรงกลางนะครับโอเคก็อันแรกนะครับก็คือบนซ้ายนะก็คืออันนี้เนี่ยมันจะเป็นปุ่มยิงจากด้านขวานะครับจริงๆแล้วตอนแรกมันอยู่ด้านขวานะแต่ว่าผมย้ายไปอยู่ด้านซ้ายนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นปุ่มยิงที่เวลาเรากดมันจะซูมเองอัตโนมัตินะครับซูมเองอัตโนมัติหมายความว่าเวลาเรากดเนี่ยมันจะซูมให้เลยแล้วก็มันจะยิงให้เราเลยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ปุ่มยิงด้านซ้ายเนี่ยผมก็จะเอาหลบมุมไปเลยเพราะว่าผมไม่ได้ใช้นะครับผมเป็นคนที่ยิงแบบไม่ซูมไม่ได้นะครับ <laughs> คือผมต้องเล่นแบบไม่เอาดวงนะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเวลายิงแบบไม่ซูมเนี่ยโอ้โหลูกกระสุนแบบเป๋จัดนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมีการแต่งแบบใหม่ผมยังไม่ได้ลองเลยนะครับในส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของปุ่มเดินนะครับด้วยปุ่มเดินเนี่ยทุกคนสังเกตเห็นไหมว่าไอ้เจ้าปุ่มวิ่งเนี่ยที่มันเป็นรูปวิ่งเนี่ยครับอันตอนแรกเนี่ยมันจะอยู่สูงกว่านี้แต่ว่าผมปรับมาอยู่ประมาณกลางๆนะครับและส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ map นะครับ map ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ map ก็คือแผนที่นั่นแหละผมเอาไว้ตรงนี้เพราะว่ามันใกล้ตาเลยก็ผมแบบดูได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับตรงนี้ส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ scoreboard นะครับเฮ้ยเรื่องของ scoreboard นะครับผมก็เอาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของเป้าซูมผมเอาไว้ตรงนี้นะโดยเป้าซูมเนี่ยอันเนี้ยใหญ่สุดแล้วแหละ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ operator skill นะครับก็ไว้ตรงนี้ไมค์แล้วก็ลำโพงก็ไว้ตรงนี้นะครับทุกคนก็ดูตามแล้วลองปรับใช้ดูนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะบอกยังไงดีให้มันดีที่สุดนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นปุ่ม reload กระสุนปุ่มนั่งปุ่มกระโดดนะครับสามปุ่มนี้เนี่ยเป็นปุ่มที่สำคัญที่สุดแล้วแหละคือสามปุ่มนี้นะครับมันเป็นปุ่ม มันเป็นปุ่มที่ใช้บ่อยที่สุดนะครับโดยการกระโดดแล้วก็สไลด์แล้วก็ reload กระสุนเนี่ยมันใช้บ่อยมันเหมือนกันหมดเลยนะครับผมก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยครับคำนึงถึงจุดที่เรากดได้ชินที่สุดแบบเวลาเราหลับตาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนกดโดนปุ่มไหนบ้างโดนปุ่มไหนบ้างนะครับทุกคนลองแบบชินชินที่สุดทุกคนหลับตาแล้วแบบกูจะกระโดดตรงเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยก็เอาปุ่มมาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ปุ่มเนี่ยก็อยู่ในระดับกลางค่อนข้างใหญ่นะครับไม่เอาเล็กเกินนะเพราะว่าปุ่มเนี้ยมันสำคัญมากนะครับเวลาที่เรากดว่าวไปทีนึงเนี่ยถึงแก่ชีวิตนะฮะบอกเลย <laughs> ส่วนต่อไปก็จะเป็นปุ่มโฟกัสนะครับจุดโฟกัสนั่นแหละก็คือผมเอาเป็นฟันเฟืองนะครับทุกคนเห็นไหมมันอยู่ตรงกลางอ่ะนี่นะครับก็จะเป็นปุ่มที่มันอยู่ตรงกลางตรงนี้ทุกคนเห็นไหมผมก็จะเอามาอยู่ตรงกลางนะครับแล้วทุกคนก็ลองเข้าไปในเกมแล้วก็ปรับให้มันมาอยู่ตรงกลางจริงๆเนี่ยมันจะมีจุดเป้าปืนอยู่ตรงกลางจอนะครับทุกคนก็ปรับมาให้ตรงอะไรประมาณนี้อันนี้เนี่ยมันจะช่วยเรื่องของเวลาเรายิงลูกซองหรือว่ายิงปืนอะไรต่างๆนะครับมันจะค่อนข้างเล็งได้ง่ายมากขึ้นนะครับเราจะไม่หลงเป้ากลางจอนั่นเองอันนี้ผมใช้มาแบบนานมากแล้วนะครับนานมากจริงๆแล้วก็ยังติดตราตรึงใจอยู่ตอนนี้ <laughs> ก็ยังชอบอยู่นะครับแล้วอันต่อไปที่ผมจะมาพูดถึงนะครับทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ยปุ่มยิงด้านขวาที่ผมมามาอยู่ด้านซ้ายนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นปุ่มยิงที่เราสามารถแบบซูมยิงอัตโนมัตินะครับอันนี้เนี่ยผมจะไปอธิบายในตอนนี้เลยนะครับทุกคนจำไว้ด้วยนะในปุ่มเมื่อกี้นะครับถ้าทุกคนมากดตรงฟันเฟืองนะครับตรงเนี้ยแล้วก็กดเข้าไปนะทุกคนก็จะเจอปรับแต่งนะครับมันก็จะมีเล็งยิงแล้วก็ยิงทันทีนะครับเนี่ยมีหมดเลยนะโดยมันจะมีแบบหลายกระบอกปืนมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Assault Rifle หรือว่าจะเป็น เอส เอ็ม จี Shotgun แอล เอ็ม จี อะไรประมาณนี้รวมถึง Sniper Rifle นะครับถ้าสมมุติว่าใครแบบยังไม่ย้ายปุ่มด้านขวามาด้านซ้ายนะครับจริงๆแล้วถ้าใครเล่นสองนิ้วเนี่ยก็กดปุ่มทางด้านขวาไปเลยนะครับอะไรประมาณนี้แหละมันก็จะซูมให้เราอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าเรากดแบบว่าเล็งยิงทันทีเนี่ยมันก็จะเป็นยิงทันทีครับมันจะไม่เป็นเล็งยิงให้กับเรานะครับโดยมีคนถามนะในคอมเมนต์นะผมก็ได้ตอบไปแล้วแหละว่าผมจะมาทำคลิปอธิบายนะครับก็คือว่าผมยิงลูกซองแล้วเนี่ยมันไม่ซูมอัตโนมัติให้ผมนะครับก็วิธีก็คือนี่เลยครับมากดตรงนี้ให้เป็นเล็งยิงแล้วก็เลือกปุ่มยิงด้านขวานะครับทุกคนต้องเลือกปุ่มยิงด้านขวาถ้าสมมุติว่าทุกคนเล่นสามนิ้วเนี่ยก็ย้ายปุ่มยิงด้านขวามาไว้บนซ้ายอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะซูมยิงให้เรานะครับแต่ว่าถ้าเราแบบไปใช้ปุ่มยิงด้านขวานะครับมันก็จะไม่ยิงให้เรานะครับมันจะเอ้ยไม่ซูมให้เรานั่นแหละมันก็จะเป็นการยิงทันทีนั่นเองนะครับไขข้อข้องใจแล้วนะส่วนเรื่องต่อไปนะครับก็คือกราฟิกนั่นเองกราฟิกเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสำคัญมากๆนะจริงๆแล้วมีหลายคนบอกว่ากราฟิกนะครับถ้าเราปรับแบบ High หรือว่า Medium เนี่ยมันจะมองทะลุรถได้ใช่ไหมคือผมก็ลองไปใช้มาแล้วนะครับมันแลกกับเครื่องร้อนแล้วก็มันแลกกับ frame rate ที่มันต่ำลงมานิดนึงอันนี้ผมจากการลองจริงๆนะคือเล่นนานๆไปอะ frame rate มันลงจริงๆครับหรือภาพ ส่งส่งภาพต่อวินาทีมันจะน้อยลงแล้วภาพมันก็จะไม่ smooth นะครับผมก็เลยเลือกมาแบบสายบู๊ไปเลยนะครับคือมันจะมองคนง่ายด้วยนะครับมองคนง่ายแล้วก็เรื่องของฝุ่นเรื่องของไฟอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเพลาๆลงนะครับผมก็เลยใช้เป็นกราฟิกเป็น low นะครับแล้วก็ frame rate เนี่ยเป็น max นะครับโดยมือถือของหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็น Android นะ Android ก็น่าจะมีจำพวก frame rate เก้าสิบ เฟรมหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมผมไม่แน่ใจว่ามันดันถึงหรือเปล่าแต่ว่า iPhone เนี่ยในปัจจุบันนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นรุ่นอัปเกรดหรือว่ารุ่นท็อปเนี่ยก็ยัง frame rate อยู่ที่ หกสิบ นะครับสำหรับอันนี้ใครไม่เข้าใจนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ฟังเป็นความรู้แล้วกันนะครับเอาละครับอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับไฮไลท์สำคัญก็จะคืออ่าความเร็วนั่นเองความเร็วเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะสำคัญมากจริงๆเพราะว่าเรื่องของการเล่นของเราเนี่ยจริงๆแล้วความไวมันเป็นอะไรที่sensitive มากๆหรือว่าเข้าถึงยากเหมือนกันนะครับถ้าจะเอาแบบตามคนที่เราแบบชื่นชอบหรือว่าตามคนที่โหดๆเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเรามาเล่นเองเนี่ยก็ยังงงเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังแบบสับสนเหมือนกันว่าเอ๊ะเขาเล่นไปได้ยังไงอะไรยังไงนะครับจริงๆแล้วก็เอาตามที่ทุกคนถนัดจะดีที่สุดนะครับแต่ก็ผมจะมาอธิบายของผมแล้วกันว่าผมทำไมถึงแต่งแบบนี้นะครับโอเคอันแรกเนี่ยโดยการปรับเนี่ยทุกคนก็ดูอะไรกันนะครับจะเป็นล็อกความไวก็ประมาณนี้แหละแล้วก็การสลับความไวสลับระหว่างเปิด scope เล็งนะครับต่อไปก็จะเป็นการตั้งค่าความไวนะครับทุกคนมาติ๊กที่กำหนดเองนะแล้วก็มาดูความไวตรงนี้เลยแล้วกันนะครับมาครับความไวกล้องนะครับอันแรกเลยความไวกล้องก็คือความไวตอนที่เราเล็งหรือว่าตอนที่เราแบบสะบัดจอนะครับมันจะเป็นความไวตอนนี้นั่นเองนะครับทุกคนมันจะไม่ใช่ความไวตอนยิงนะแล้วก็ความไวเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับผมจะอธิบายแค่ความไวมาตรฐานเนี่ยความไวมาตรฐานก็คือความไวตอนที่เราวิ่งไปโดยที่ไม่ซูมอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นความไวตอนนั้นแต่ก็ความไวตอนเล็งความไว tactic scope ความไวแบบมันมีเยอะมากคือตอนนี้ scope มันเข้ามาเยอะอะทุกคนมันเยอะมากจริงๆนะครับทุกคนก็เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ทุกคนก็ลองปรับดูนะครับแล้วก็ลองปรับใช้ดูตามผมเลยก็ได้นะเพราะว่าเรื่องความไวตรงนี้เนี่ยผมก็อธิบายก็ไม่หมดแหละทุกคนก็ตามผมไปแล้วก็ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ลองปรับไปเรื่อยๆนะครับก็ประมาณนี้เลยผมจะเลื่อนช้าๆให้ทุกคนดูนะครับเออ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนต่อไปก็จะเป็นความไวตอนยิงเนี่ยความไวตอนยิงก็คือสมมุติว่าเราใช้คูณสี่ใช่ไหมคูณสี่เราซูมไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นความไวอันแรกนะครับความไวการเล็งนั่นเองแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเรากดยิงไปแล้วเนี่ยมันจะมาใช้ความไวในตัวนี้ครับมันจะเป็นความไวตอนนี้นั่นเองก็จะเป็นความไวมาตรฐานเหมือนเมื่อกี้เดะเลยแต่ว่ามันจะเป็นตอนที่เรายิงนั่นแหละครับเออเข้าใจไหมเออนั่นแหละประมาณนั้นแหละเออก็ลองปรับใช้กันดูถ้าผมพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยนะครับก็ลองปรับตามนี้นะทุกคนเออแคปไปหรือว่า stop ไปดูก็ได้นะครับผมปรับประมาณนี้เลย ส่วนต่อไปก็จะเป็นความไว gyroscope นะครับความไว gyroscope ก็คือความไวแบบเอียงจอทุกคนเอียงจอซ้ายขวาเอียงจอซ้ายขวาไปมานะครับอันนี้แหละประมาณนี้นะครับแต่ผมจะมาบอกก่อนนะครับความไวเอ่อคูณสี่แล้วก็ความไวคูณหกกูเอ่อคูณหกนั่นแหละคือผมจะบอกทุกคนว่า ผมเนี่ยยังไม่ได้ปรับอะไรมากนะทุกคนก็เอาแค่ความไวตอนเล็งความไว tactic แล้วก็ความไว sniper scope รวมถึงความไวคูณแปดด้วยนะครับทุกคนก็เอาอันนี้ไปละกันเพราะว่าส่วนอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้ผมก็เลยไม่ได้ปรับนะครับอันนี้เนี่ยมันเป็น gyroscope gyroscope ก็คือการเอียงจอนะครับผมก็ได้ทำคลิปไปจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วมันเยอะมากนะครับผมอธิบายเรื่องของการใช้ gyro เลยนะครับถ้าใครยังไม่ได้ไปดูก็เข้าไปดูในช่องผมได้นะครับมีคลิปสอนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับสำหรับใครที่มาใหม่อะนะความไวก็ประมาณนี้ครับทุกคนผมก็เลื่อนให้ดูเลยนะเออ ประมาณนี้นะครับและผมลืมบอกไปถ้าใครใช้ gyroscope นะทุกคนต้องมาที่พื้นฐานก่อนแล้วก็เลื่อนลงมานะครับมันก็จะมี gyroscope ตรงนี้เลยนะแล้วก็จะปรับเป็นเปิดนะครับแล้วก็สลับแนวขวางแนวนอนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอย่าไปสลับนะครับมันจะเป็นการสลับ gyro นะมันจะงงส่วนต่อไปก็จะเป็น เอฟ โอ วี นะครับ เอฟ โอ วี ก็จะเป็นกล้องเวลาที่เราเล่นเนี่ยมันจะซูมเข้ามาหรือว่าจะซูมออกไปนะครับประมาณว่าเราจะเหมือนเอาหน้าจอของเราเนี่ยมาใกล้ตามากขึ้นหรือว่าเอาหน้าจอของเราเนี่ยไปไกลตามากขึ้นนะครับอันนี้ก็ลองปรับใช้กันดูนะครับลองเล่นกับมันดูทุกคนก็จะได้เข้าใจกันเอาเองนะครับแล้วก็จะได้แบบจำมันด้วยนะแล้วส่วนสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับก็คือปืนกระบอกไหนที่ผมชอบมากที่สุดแล้วผมใช้ได้ดีมากที่สุดในตอนนี้นะครับโอเคมันก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับก็คือเซต เอส จี สี่สิบ เลยอันแรกนะครับ เอส จี สี่สิบ ผมก็โอ้โหแบบเต็มที่แล้วแหละแต่งมาเต็มแล้วก็คือการแต่งของผมนะครับคือปืนนี้เนี่ยผมจะบอกว่ายังไงดีมันเป็น เอส เอ็ม จี ที่ยิงระยะกลางระยะไกลได้ดีมากๆนะครับหลายคนก็เห็นจาก stream หรือว่าเห็นจากผมทำคลิปไปแล้วนะครับก็ยิงได้ดีมากๆส่วนอันแรกเนี่ยผมจะแต่งเป็นกล้องเล็งนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็น Red Dot Sight ห้านะครับเป็น Red Dot ที่มันจะเอียงๆอะครับทุกคนมันจะเป็น Red Dot ที่วงกลมนะครับผมชอบ Red Dot หรือว่ากล้องเล็งที่มันเป็นวงกลมเนี่ยมันจะดูง่ายมากนะทุกคนอันนี้ผมก็แนะนำนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นพานท้ายเนี่ยพานท้ายเนี่ยผมจะแต่งเป็นความไวในการเล็งแล้วก็ความไวในการเคลื่อนที่นะครับผมจะไม่ให้มันเสียจุดเด่นนะครับก็คือว่า เอส เอ็ม จี เนี่ยมันจุดเด่นก็คือซูมเร็วแล้วก็ความไวในการเคลื่อนที่ของมันเร็วนะครับผมก็เลยใช้ตัวนี้มานะครับส่วนต่อไปก็จะเป็น grip หลังครับ grip หลังก็จะใช้เป็นอันนี้แหละมันจะช่วยความไวในการเล็งแล้วก็ความไวในการเตรียมอาวุธหลังหยุดวิ่งเนี่ยเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบควัก อาร์ พี จี มาบ่อยมากนะผมก็เลยต้องใช้นะครับส่วนต่อไปก็จะเป็น magazine เนี่ย magazine นี้เนี่ยมันจะเป็นความจุ magazine แล้วก็ความไวในการ reload magazine เนี่ยผมก็ค่อนข้างชอบมากๆเนี่ย magazine ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีเจ้าตัวนี้ที่เหมือนกันนะครับแต่ก็ผมจะใช้เป็นตัวนี้แหละผมไม่รู้แหละเพราะว่าผมใช้ตัวนี้เพราะว่ามันอยู่อันสุดท้ายและ magazine มันเยอะกว่านะครับส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นความจุ magazine อันนี้ไม่ได้ใช้เลยนะครับโอเคสุดท้ายก็จะเป็นเลเซอร์นะครับเลเซอร์เนี่ยผมจะใช้เป็นความไวในการเล็งและก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับอันนี้เนี่ยมันจะทำให้กล้องเล็งของเราเนี่ยจะไม่ส่ายมากแล้วก็กระสุนของเราเนี่ยจะไปตรงเป้ามากขึ้นนะครับอันนี้ผมก็ใช้มาแล้วก็ดีมากๆนะครับของแต่งเนี่ยก็ประมาณนี้แหละทุกคนส่วนต่อไปก็จะเป็นอาวุธรองนะครับผมจะใช้เป็น เอส เอ็ม อาร์ เอส นะครับก็จะเป็นอ่า อาร์ พี จี นั่นแหละถ้าเรียกง่ายๆนะผมจะใช้ อาร์ พี จี นะครับแล้วก็ Operator Skill หรือ Ulti นะครับผมจะใช้เป็นอันนี้ครับผม Annihilator นะครับก็จะเป็นแบบคาวบอยอ่ะปืนคาวบอยอ่ะผมใช้นะครับผมชอบมากผมยังไม่โดน nerf เลยก็โคตรดีเหมือนกัน ส่วนต่อไปก็จะเป็นระเบิดนะครับผมจะใช้เป็น molotov นะหรือว่าการระเบิดขวดนั่นแหละระเบิดไฟนะครับผมใช้อันนี้ส่วนต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะครับสำคัญมากนะครับก็คือ trophy นะหลายคนก็ยังไม่เข้าใจนะว่ามันคืออะไรนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่อ่าเอาไว้วางพื้นนะครับแล้วเวลาที่ใครยิง อาร์ พี จี มาหรือว่าใครปาระเบิดมานะครับมันก็จะกันไว้สองครั้งนะครับเออแล้วก็เราจะได้แต้มมา ยี่สิบห้า แต้มด้วยนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็น perk นะครับหรือว่า skill ติดตัวละครของเรานั่นเองอันนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับสำหรับ perk นี้นะจะเป็นวิ่งเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและความเสียหายจากการเออนี่เนี่ยผมไม่ได้สนใจแล้วผมสนใจแค่ว่าวิ่งเร็วขึ้นนะครับอันนี้เนี่ยมันจะใช้สำหรับ เอส เอ็ม จี นะครับมันวิ่งเร็วขึ้นนั่นแหละแล้วก็อันนี้ครับคือผมก็ใช้มาแทบจะไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าผมเล่น เอส เอ็ม จี มันต้องวิ่งชาร์จวิ่งเข้าใช่ไหมมันชอบมี trip mine หรือว่าปืนเอ้ยระเบิดกับระเบิดอะทุกคนผมก็เลยต้องใช้เจ้าตัวนี้นะครับเพราะว่ามันกัน trip mine ได้ครับผมอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Dead Silence นะครับจะทำให้การเคลื่อนที่ของเราเนี่ยเงียบนะครับแต่ว่าก็จะโดนดักทางเหมือนกันสำหรับใครที่ใช้ perk แบบดักฟังนะครับหรือว่า alert นั่นเองอันนี้นะครับแต่ก็ใช้อันนี้แหละดีแล้วนะครับโอเคนะครับผมโดยรวมก็ประมาณนี้ละกันนะครับเรื่องของการแต่งปืนแล้วก็อะไรต่างๆนานานะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันเกิดของผมด้วยก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่หลายคนเนี่ยรักผมแล้วก็ติดตามผมมาตลอดนะครับผมก็ทำ Call of มาแบบปีหนึ่งแล้วเนี่ยปีหนึ่งหรือเกือบเกือบปีวะเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าถึงปีหรือยังก็ขอบคุณมากๆใครที่ติดตามมาจากแรกๆเลยนะครับขอบคุณมากๆผมสัญญาว่าอนาคตเนี่ยช่องเราจะต้องดีมากขึ้นผมจะไม่ทิ้งทุกคนไปไหนแน่นอนนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เงินเลยก็ตามนะครับผมแบบสัญญาจริงๆว่าผมจะทำไปเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นแบบความฝันของผมไงผมก็อยากไม่อยากจะทิ้งมันนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมและก็ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย